สาอุกาสาลาจุลาสังขาลาสาอันนาคาพุทนาสาความพร้อมอินแก้วแต่งอธิกรณ์ เป็นคำสอนของพระพุทธองค์ทาลงไว้แต่ก่อนสั่งสอนโลกโลกียังยังบรันโชดยังยังบรันเสียงยังยังบรันเกียงในของพุทธพรมาตั้งแต่ก่อนกับทางเทพญาตนและพุทธนาคก็ไหลหลากคนที่บริสุทธิ์กับทางเทพบุตรกับทางเทพพันดากับทางพญาอินทร์กับทางพญาวงกับทางพญายมราชกับทางพญาเวทกับทางพระบเจกกับทางพระกระจาย มากูไหลเรือแล้วนำเก่าไม่นี้สว่าน้ำทิพย์น้ำซิบไม่นี้สว่าน้ำแก้วไหลเจ้าเจ้าไหลเข้ามาหาคงค่าหาแม่น้ำนี่เลือลำกว่าแม่น้ำทั้งหลายกูจะขอตั้งคำเป็นและคำตาย กูก็พอได้องค์สัพพัญญูจะไหวผู้บทคนมงคลาอานนท์